Welcome back to the channel Thai Auto Vision วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวแบบละเอียดของ Toyota Corolla Cross รุ่นปี 2026 รถ SUV สุดฮิตที่ยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมในตลาดไทย ด้วยความลงตัวระหว่างดีไซน์ทันสมัย ความประหยัดการขับขี่ที่คล่องตัว และเทคโนโลยีที่ครบเครื่องปีนี้ Toyota ยกระดับความพรีเมียมมากขึ้นทั้งภายนอก ภายในและระบบไฮบริดใหม่ที่ตอบสนองได้ดีกว่าเดิม งั้นเราไปดูกันว่ารุ่นใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Corolla Cross 2026 มาพร้อมเส้นสายที่คมชัดกว่าเดิม ไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวสวยกระจังหน้าใหม่แบบสปอร์ตและกันชนหน้าที่ปรับรูปทรงให้ดูหนักแน่นมีพลังมากขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเพิ่มลุคให้ดูพรีเมียมขึ้น ส่วนด้านหลังมีไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ปรับให้ดูทันสมัยและโดดเด่นบนท้องถนน การออกแบบตัวรถยังช่วยลดแรงต้านลมทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นทั้งในเมืองและทางไกล ด้านสมรรถนะโตโยต้าได้ปรับปรุงระบบ Hybrid Generation ใหม่ให้ตอบสนองไวขึ้น ให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลแต่ยังคงความประหยัดระดับผู้นำของคลาส เครื่องยนต์ทำงานประสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างลงตัว เหมาะทั้งสำหรับขับในกรุงเทพมหานครที่รถติดหรือใช้วิ่งทางไกลอย่างมั่นใจระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงให้ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นทำให้ผู้โดยสารรู้สึกนุ่มนวลและเงียบมากกว่าเดิม เมื่อเข้าไปภายในห้องโดยสารทุกอย่างได้รับการอัปเกรดให้ดูพรีเมียมขึ้น หน้าจอกลางขนาดใหญ่ขึ้นระบบสั่งงานด้วยเสียงแม่นยำขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายวัสดุภายในนุ่มมือและดีไซน์ทันสมัยทำให้ห้องโดยสารดูหรูขึ้น นอกจากนี้ยังเพิ่มพื้นที่นั่งและพื้นที่เก็บสัมภาระให้เหมาะกับครอบครัวขนาดเล็ก หรือการเดินทางใกล้แบบสบายๆ ด้านความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดมาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถในเลนระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนผู้ขับขี่อ่อนล้าทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือเส้นทางต่างจังหวัด โดยสรุป Toyota Corolla Cross 2026 เป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน ทั้งดีไซน์สมรรถนะความประหยัดความปลอดภัย และเทคโนโลยีทันสมัยหากคุณกำลังมองหารถคันใหม่รุ่นนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปกับ Thai Auto Vision ที่จะนำรถใหม่และรีวิวล่าสุดมาให้คุณก่อนใคร